สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านสวัสดีทุกคนครับผม คลิปนี้นะครับหนุ่มอ๋องชัยภูมินะครับนะครับสิมา เว้าเรื่อง การดูแลส้มโอนะครับการให้ปุ๋ยให้น้ำครับผมพี่น้องครับผม นะครับ มี หลายท่านนะครับนะครับ อยากทราบนะครับว่าช่วงพักฟื้นนะครับ ของต้นส้มโอนะครับผมหลังจากเก็บผลผลิตนะครับออกจากต้น หมดแล้วนะครับนะครับเวลาเก็บลูกส้มโอนะออกจากต้นแล้วนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงพักฟื้นเนี่ยมีการดูแลการให้ปุ๋ยแบบใดนะครับพี่น้องนะครับ เมื่อนี้ก็จะมาบอกในคลิปนี้ครับผมนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าหนาวนะครับ ฝนก็คือเว้นช่วงนะครับพี่น้องนะครับ การดูแลส้มโอนะครับ ก่อนส้มโอที่ออกดอกช่วงปีหน้าคือเดือนกุมภาพันธ์นะครับเป็นช่วง ของเขานะครับสีเริ่มต้นออกดอกอีกรอบนึงนะครับ นะครับช่วงนี้เขา สิดูแลแบบใดนะครับเป็นคำถามนะครับ ก็คือการดูแลก็คือการให้ปุ๋ยนี่แหละพี่น้องครับผม นะครับปุ๋ยที่สวนนี่นะครับสวนหนุ่มอ๋อง ที่ใส่เป็นประจำนะครับ ที่ผ่านมาก็คือ สูตรเสมอนะครับพี่น้องสูตรสิบห้า สิบห้า สิบห้าครับผม นะครับใส่ ให้เขานะครับให้เขาได้บำรุง ใบนะครับบำรุงต้นนะครับเพื่อที่ให้เขาแข็งแรงนะครับเขาจะได้ออกดอกช่วงเดือนกุมภาพันธ์ครับผมนะครับ วิธีการใส่นะครับก็คือใส่ รอบต้นนะครับพี่น้อง ใส่รอบต้นนะครับ นะครับ ใส่รอบต้นนะครับใส่ทุกต้นเลยครับผม นี่ครับผม จากนั้นก็ปล่อยไว้นะครับ แล้วก็ให้น้ำครับผมนะครับพี่น้องให้น้ำมันคือน้ำจะขาดนะครับอาทิตย์ละ ครั้งหรือสองครั้งนะครับพี่น้องครับ หรือว่าส่วนใดที่แบบไม่ค่อยมีน้ำนะครับ น้ำหายากครับก็ใส่อย่างทีไรก็เดือนละสองเที่ยนะครับ นะครับ หลังจาก ผ่านไปนะครับพี่น้อง ช่วงเดือนกุมภานะครับ เพราะว่าเขาออกดอกแล้วเนี่ย ปุ๋ยอีกสูตรหนึ่งที่เขาต้องใส่และขาดบ่ได้ก็คือสูตร สิบสาม สิบสาม แล้วก็ยี่สิบเอ็ดนะครับ บำรุงดอกนะครับพี่น้อง ครับ บำรุงดอกเพื่อให้เขาได้สมบูรณ์นะครับพี่น้อง นะครับ ตอน ออกผลเนี่ยนะครับก็จะได้แบบ สมบูรณ์นะครับผม ผลผลิตก็จะได้ดีนะครับพี่น้องนะครับ นี่คือสูตรของสวนนี้นะครับพี่น้องนะครับผม นะครับดูแลอย่างสม่ำเสมอนะครับเอออีกอย่างหนึ่งพี่น้อง แนะนำอีกอย่างหนึ่งก็คือการแต่งกิ่งนะครับหลังจากเอาลูกส้มโอออกแล้วเนี่ย เขาก็ต้องดูแลแล้วก็แต่งกิ่งใหม่นะครับพี่น้องกิ่งใดที่บ่สมบูรณ์กิ่งใดที่เบิ่งแล้วมัน อ่า ที่แย่งอาหารหมู่นะครับผมเขาก็ต้องตัดแต่งกิ่งนะครับ นะครับหาตัดแต่งกิ่งนะครับ แล้ว เพื่ออย่างดีเพื่อว่าอาอาหารเนี่ยจะได้ไปล่อเลี้ยงกิ่งที่แบบออกดอกนะครับจะได้สมบูรณ์ยิ่งขึ้นครับผมจะได้ไม่แย่งอาหารกันนะครับ ครับผมพื้นที่จังหวัดชัยภูมินะครับ อำเภอเกษตรสมบูรณ์นะครับตำบลโนนทองบ้านแก่งตาไซครับผม สวนนมอ่องก็จะมีสวนนี้ก็จะเป็นท้องดีนะครับพี่น้อง ขาวใหญ่นะครับ ขาวน้ำผึ้งนะครับแล้วขาวแตงกวาครับผมพี่น้องครับ สวนนี้ ครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้กันและกันคือเก่าครับผมพี่น้องครับนะครับ ฝากติดตามกันไปเรื่อยๆครับผมนะครับ ทั้ง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่านะครับก็ขอบคุณนะครับพี่น้องครับที่คอมเมนต์และก็ติดตามกันมานะครับ ขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับผมอย่าเจ็บอย่าจนนะครับ คลิปนี้หนุ่มอ่องชัยภูมินะครับกศิลาไปก่อนครับผม คลิปหน้าก็พอกันไหมนะครับพี่น้องครับผมนะครับ ครับวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับผม